คือมีคนนะคะทักมาถามแอดเยอะมากว่าอยากดูลีกโรมาเนียของโมเมธนัชชาสุขสดนะคะ วันนี้มาบอกแล้วกันว่าเราจะมีโอกาสดูลีกโรมาเนียเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน และมันมีวิธีการอย่างไรที่เราจะได้ดูบ้าง ก่อนหน้านี้นะคะ มีสาวไทยไปประเดิมลีกโรมาเนียมาแล้ว นั่นก็คือพรพรรณ เกิดปราชญ์ใน 2 ปีที่แล้วนั่นแหละ 2 ปีที่แล้วพรพรรณ เกิดปราชญ์ไปลุยลีกโรมาเนียต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮาฮือฮาทั้งทางด้านรูปแบบเกมฮือฮาทั้งโค้ชที่เป็นเฮดโค้ชของราปิดบูคาเรสต์ฮือฮาทั้งกองเชียร์ที่แฟนๆวอลเลย์บอลมักจะไม่ค่อยได้เจอกองเชียร์แบบนี้ พอปีนี้ฤดูกาล 2024-2025 เป็นคิวของโมเมธนัชชาสุขสดค่ะ ไปลุยสโมสรเดียวกันเลย ของพรพรรณ เกิดปราชญ์ใน 2 ปีที่แล้วนะคะ นั่นก็คือสโมสรราปิดบูคาเรสต์ในลีกโรมาเนียถามว่าราปิดบูคาเรสต์เนี่ยก็ทำผลงานได้ดีนะ คือดีตามมาตรฐานของราปิดบูคาเรสต์เลย เป็นทีมที่ค่อนข้างโหดดุเดือด แต่ว่าก็ไม่ได้มีฐานแฟนคลับมากเท่าอย่างทีมแบบทาโกวิสเต้ทีมอัลบ้าที่เขาจะมีฐานแฟนคลับค่อนข้างเดือดแล้วก็โหดจริงๆ ดังนั้นเนี่ยสาวไทยที่ไปลุยเนี่ยก็ต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่ง และในปีนี้เป็นโมเมธนัชชาสุขสด แอดก็มองว่าดีเลย โอเคเลย เพราะโมเมธนัชชาสุขสดเนี่ยเป็นสาวสายวากอยู่แล้ว คือพอเป็นสาวสายวากแล้วไปลุยในลีกโรมาเนียแบบเนี้ยแอดมองว่าโมเมน่าจะ ไม่ได้ สนใจทางด้านแฟนคลับที่เขาโห่ที่เขาร้องดังขณะที่เชียร์มากเท่าไหร่ แถมโมเมอาจจะวักใส่ด้วยซ้ำนะคะ ในนัดแรกเนี่ยโมเมก็แข่งขันไปแล้วนะคะ แล้วก็แพ้ทีมโมเมแพ้ โดยลีกโรมาเนียเนี่ยส่วนใหญ่ในนัดแรกๆจะเจอทีมกลางๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่มาเจอทีมที่แข็งๆ แต่แฟนๆก็มองว่าโมเมเนี่ยแพ้นัดแรกไปแล้วหุยทำไมแบบถึงแพ้ทีมที่กลางๆ แสดงว่าราปิดบูคาเรสต์ในฤดูกาลนี้จะต้องตกมาอยู่อันดับท้ายๆหรือเปล่า ทุกคนคะเป็นแค่นัดแรกค่ะ เป็นแค่นัดแรกเท่านั้นนะคะ เป็นการเรียกได้ว่าอุ่นเครื่องของผู้เล่นหน้าใหม่ ที่มาลุยในสโมสรราปิดบูคาเรสต์ในลีกโรมาเนีย โมเมธาชาก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะ เพราะว่าลีกโรมาเนียเนี่ยเล่นแต่บอลโครงสร้าง ย้ำเลยเล่นแต่โครงสร้าง ตอนพรพรรณ เกิดปราชญ์ไปก็ เจอปัญหาค่อนข้างเยอะอะแฟนๆวอลเลย์บอลได้ดูก็รู้สึกได้เลยว่าหูบอลโครงสร้างแบบนี้บางทีพรพรรณจ่ายบอลเร็วไปจ่ายบอลแบบว่าหลากหลายไป ทางตัวตบเกมบุกก็ทำสกอร์ไม่ได้ เพราะมันก็ไม่ได้เข้าขากันขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ย การเซตของไทยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหลากหลาย มันก็ทำให้การเล่นของโรมาเนียที่เป็นผู้เล่น local อยู่แล้วเนี่ยเกิดปัญหาขึ้น และที่สำคัญลีกโรมาเนียค่อนข้างดุเดือดใช้ผู้เล่นค่อนข้างหนักทำให้พรพรรณเกิดปราชญ์ใน 2 ฤดูกาลที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย2 ปีที่แล้วเนี่ยก็เกิดจากการบาดเจ็บกลับมานะคะ เกิดอาการบาดเจ็บจากลีกโรมาเนียเลยทางด้านข้อมือนะคะ บาดเจ็บจนไม่ได้เล่นในแมตช์ท้ายๆเลยอะ่ะก็ส่งเป็นลีดายองหรือว่าอีดายองเนี่ยลงไปแข่งขันแทนนะคะทำให้เราก็ยิ่งมองว่าหูลีกโรมาเนียก็ ใช้งานผู้เล่นค่อนข้างหนัก แต่แอดมองว่าโมเมธนัชชาสุขสดในฤดูกาลนี้เอาอยู่ และนัดที่ 2 ที่โมเมจะเจอเนี่ยคือวันที่ 12 นี้นะคะ 12 ตุลาคมนี้วันเสาร์ที่ 12 เนี้ยนักกีฬาไทยแข่งขันค่อนข้างเยอะลีกโรมาเนียก็เป็นหนึ่งในการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 12 โมเมธนัชชาสุขสดเนี่ยสโมสรราพิดบูคาเรสต์เนี่ยจะเจอกับ CSM คอสแตนตานะคะ เวลา 1 ทุ่มตรง 1 ทุ่มตรงนะคะราพิดบูคาเรสต์จะเจอกับ CSM คอสแตนตาดังนั้นทางเพจโรมาเนียเนี่ยทางเพจของราพิดบูคาเรสต์เนี่ยได้ประกาศแล้วว่า แมตช์เนี้ยจะถ่ายทอดสดทาง TVR TVR คือช่องทีวีของโรมาเนียค่ะ ในแต่ละแมตช์การแข่งขันของโรมาเนียเนี่ยเราต้องมารอลุ้นกันพอสมควรนะว่าคู่แข่งเนี่ยจะถ่ายทอดสดทาง YouTube ของคู่แข่งหรือไม่ ทาง Rapid Bucharest เนี่ยจะถ่ายทอดสดทาง เพจทางการทาง YouTube ทาง Facebook ของ Rapid Bucharest หรือไม่ ซึ่งฤดูกาลที่พรพรรณเกิดปราชญ์ไปแข่งขันใน 2 ปีที่แล้วเนี่ยก็มีการถ่ายทอดสดในเพจของ Rapid Bucharest ของสโมสรเลยนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ทุกแมตช์แต่ดูง่ายกว่า ดังนั้น ในการแข่งขันที่โมเมไปครั้งเนี้ยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงต้นฤดูกาลเขาอาจจะต้องโปรโมททางทีวีนิดนึง ก็เลยอาจจะถ่ายทอดสดทางทีวีของทางโรมาเนียเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ในช่วงกลางๆของฤดูกาลเนี่ย เดี๋ยว Rapid Bucharest ก็จะสลับมาถ่ายทอดทางเพจของตัวเองทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube Rapid Volley นะคะ ทางโมเมธนัชชาสุขสดเนี่ยจะไม่ได้แข่งขันแค่ในลีกของโรมาเนียในฤดูกาลของประเทศอย่างเดียวเท่านั้นนะ ยังต้องไปแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ของยุโรปอีกนะคะ ดังนั้นเนี่ยโมเมก็ต้องเจอ ต่างสโมสรในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ของทวีปด้วย ในนามสโมสรราพิดบูคาเรสต์ถือว่าประสบการณ์น่าจะเยอะเลยแหละ เพราะเราเห็นพรพรรณเกิดปราชญ์มาก็ตะลุยเล่นหนักหน่วงพอสมควรโมเมก็คาดว่าเอาอยู่ค่ะ แล้วแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยจะได้ดูการแข่งขันของโมเมธนัชชาสุขสดได้อย่างไรนะคะ ในแมตช์ต่อไปเนี่ยวันที่ 12 ตุลาคมเนี้ย ทางแมตช์ของ Rapid Bucharest จะเจอกับ CSM Constanta เนี่ยที่เขาบอกว่าจะถ่ายทอดสดทาง TVR มันมีอย่างเดียวเลย คือแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ย จะต้องโหลดแอปพลิเคชัน VPN นะคะ โหลดแอปพลิเคชัน VPN ซึ่งแอดก็มีแอปพลิเคชัน VPN ไว้แบบอยู่ในโทรศัพท์อยู่ในแท็บเล็ตอยู่แล้วนะคะ พอเราเข้าไปในแอปพลิเคชัน VPN สักหนึ่งตัวเนี่ย มันก็จะมีการให้ทดลองใช้ฟรี ทดลองใช้ฟรี 7 วัน พอเรากดทดลองใช้ฟรี 7 วันปุ๊บ เราก็ไปเข้าในแอปพลิเคชันที่เราโหลดเลยนะ ว่าแบบไปยกเลิกการสมัครไว้ก่อนเลย เพราะว่าไม่งั้นอะถ้าทุกคนไม่ยกเลิกสมัครไว้ก่อนอะหลังจาก 7 วันที่ทดลองใช้ฟรีเสร็จแล้วอะเขาจะคิดเงินคุณประมาณแบบปีละ 2,000 กว่า ถึงปีละ 4,000 กว่าเลยนะคะ ถ้าทุกคนมีสติก็สามารถทักแอดมาได้แล้วกัน แอดก็จะบอกไปแต่ละขั้นตอนขั้นตอนเลยว่าโหลดแอปพลิเคชันไหน แล้วก็ทำอย่างไรถึงจะได้ดูโมเม พอเราโหลดแอปพลิเคชัน VPN มาเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เลือกประเทศโรมาเนีย พอเรากดเลือกประเทศโรมาเนียในแอปพลิเคชันปุ๊บ มันจะ run เข้ามาในโทรศัพท์เราเลย เหมือนเราเป็นคนประเทศโรมาเนีย และเราก็เข้าไป search TVR ใน Google ได้เลย TVR Live คือช่องทีวีอะ TVR Live แล้วก็กดไปที่ช่อง TVR Sport ที่ทางเพจ Rapid Bucharest ได้ประกาศออกมาแล้วว่าจะถ่ายทอดสดทางช่อง TVR Sport นะ ก็คือดูได้เลย แค่นั้นเลย1 ทุ่มวันที่ 12 นี้ก็จะดูได้เลย ถ้าทุกคนโหลดแอปพลิเคชัน VPN เข้ามานะคะ แต่ประเด็นคือก็ต้องมีสตินิดนึงในการโหลดมา อยากให้ทุกคนอะถ้าต้องการโหลดจริง ๆ นะ ถ้าต้องการอยากดูโมเมนต์สดจริง ๆ ก็ทักแชทเพจ Facebook แอดมาได้ แอดจะบอกไปตามแบบขั้นตอน เพราะจะไม่ให้ทุกคนพลาด พลาดในที่นี้จะไม่ให้ทุกคนพลาดเสียเงิน เข้าใจปะทุกคนต้องทดลองใช้ฟรี 7 วันพอทดลองใช้ฟรี 7 วันปุ๊บ ไปยกเลิกการสมัคร หรือลบแอปพลิเคชันไปหลัง 7 วันนี้ได้เลย แล้วก็มารอดูโมเมแข่งขันใหม่แล้วก็โหลดใหม่แบบนี้ตลอดแล้วทุกคนจะได้ดูโมเมแบบฟรีเลย คือแบบง่ายด้วย แบบไม่ติดขัดด้วย แบบเน็ตดีก็ขึ้นอยู่กับเน็ตของแฟนๆด้วยนะคะ ก็ลองมาแล้วแล้วมันก็ใช้ได้จริง แล้วแอดก็ใช้แบบเนี้ยทุกๆ ปี ถ้าใครติดตามแอดมาทุกๆ ปีก็จะรู้ว่าเฮ้ย เวลาเราดูในลีกของทวีปยุโรปอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการแบบเนี้ยเขาค่อนข้าง มันก็เหมือนในประเทศอะในประเทศของคนนั้นๆ คนที่ข้ามมาในประเทศก็จะดูไม่ได้ ก็จะดูได้แต่คนในประเทศเขาเอง เราก็ต้องมุด VPN เข้าไปอยู่ในประเทศโรมาเนีย แล้วเราก็จะดูได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือรอลุ้นว่า CSM Constanta เนี่ยคู่แข่งของโมเมในวันที่ 12 เนี่ยจะถ่ายทอดสดทาง YouTube หรือไม่ นี่แหละค่ะทุกคนเป็นช่องทางการดูลีกโรมาเนียของโมเมธนัชชา สุขสด ซึ่งแอดก็อยากให้แฟนๆ ได้ดูเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นลีกที่ค่อนข้างโหดอะเป็นลีกที่ค่อนข้างสนุก สนุกในที่นี้คือมันเดือดอะมันโหด แล้วก็มารอดูโมเมกับสภาพแวดล้อมที่มันโหดแบบเนี้ย โมเมเป็นสายว้ากแบบเนี้ยโมเมจะว้ากเยอะมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เป็นกำลังใจให้โมเมในวันที่ 12 นี้ด้วย1 ทุ่มตรงโมเมจะแข่ง ก็ขอให้ Rapid Bucharest เนี่ย เอาชนะ CSM Constanta ได้นะคะอ่ะมาบอกมาเล่าสู่กันฟังแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ แล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะ ในการลุยลีกอาชีพลีกต่างประเทศทุกคน งัดศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่ที่สำคัญรักษาสุขภาพแล้วก็กลับมาประเทศไทยอย่างสมบูรณ์ 100%ด้วยค่ะ